สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับที่เล่นพระเครื่องคงไม่มีใครนะครับไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากวัตถุมงคลของท่านนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เหตุก็เพราะว่านะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับมีประสบการณ์ทั้งอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะทั้งยังมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นเลิศนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพระเครื่องที่ครบเครื่องในเรื่องพุทธคุณนะแต่ถ้าหากเราอยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะที่แท้และทันท่านนะย่อมมีราคาเช่าหาที่สูงลิ่วนะบางท่านมีเงินเยอะก็อาจจะหามาครอบครองได้นะแต่ว่าบางท่านงบน้อยนะอาจจะไม่สามารถเช่าบูชาได้นะครับ ดังนั้นถ้าหากเราอยากได้วัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูง เสมอเหมือนวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะ และมีราคาเช่าหาที่ไม่แพง สามารถจับต้องได้ เราจึงต้องพุ่งเป้าไปยังลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะที่ยังดำรงธาตุขันธ์นะครับ ผมขอแนะนำนะหลวงพ่อนงค์ อภิชาโต วัดบางน้ำชน กรุงเทพมหานครนะท่านเคยบวชอยู่กับหลวงปู่โต๊ะนะตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณรนะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2499 นะครับเมื่ออายุครบบวชในวันที่ 14 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2503 นะท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์โดยมีพระครูวิริยกิติ หรือหลวงปู่โต๊ะเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิชิตธรรมพานวัดต้นสนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์สุ่มวัดโคกหิรันเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายานามว่าอภิชาโตนะครับ นี่คือหลวงพ่อนงนะฮะหลวงพ่อนงนะครับท่านได้อยู่อุปถากนะรับใช้หลวงปู่โต๊ะนะไปทุกหนทุกแห่งนะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2499 นะครับจนถึงปีพุทธศักราช 2512 นะรวมระยะเวลากว่า 12 ปีนะครับไม่ว่าหลวงปู่โต๊ะท่านจะได้รับกิจนิมนต์ไปที่ใดนะท่านก็จะเรียกให้สามเณรน้อยที่ชื่อนง หรือพระหนุ่มน้อยที่ชื่อนงไปด้วยทุกครั้งนะหลวงพ่อนงท่านได้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่โต๊ะท่านจะสอนตั้งแต่วิธีเดินกระแสจิตเข้าสู่กองวัตถุมงคล และเอาร่ายพระเวทกำกับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนะครับ บางงานเขามานิมนต์หลวงปู่โต๊ะไปร่วมปลุกเสกแต่ว่าท่านไม่ว่างท่านอาพาธท่านก็ได้สั่งให้หลวงพ่อนงไปแทน เมื่อหลวงพ่อนงนะท่านไปถึงสถานที่ปลุกเสกนะท่านนะก็ได้หยิบสายสิญจน์ขึ้นมา แล้วก็เริ่มเดินกระแสจิตเข้าสู่กองวัตถุมงคล ผลปรากฏว่า ไฟฟ้าในงานดับพึบนะครับ หลวงพ่อนงค์นะท่านก็ได้ถอนกระแสจิตออกมา ผลปรากฏว่าไฟฟ้าก็ติดสว่างขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เป็นแบบนี้นะถึง 3 ครั้ง 3 ครา จนมีเสียงเล่าลือจากผู้ที่ไปร่วมพิธีปลุกเสกว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ นอกจากวัตถุมงคลจะศักดิ์สิทธิ์แล้ว ลูกศิษย์ของท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันนะครับ วันนี้ทางวัดบางน้ำชน โดยหลวงพ่อนงค์ อภิชาโต ได้เมตตาให้คุณป้อมสกลนคร เซียนพระชื่อดัง จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรบน 7 รอบ วาระ 7 รอบนะครับ เพื่อฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 7 รอบ 84 ปี 64 พรรษานะครับ เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมด ร่วมก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่วัดบางน้ำชน เพื่อเป็นที่สักการะกราบไหว้ขอพรแด่สาธุชนทุกหมู่เหล่า นับว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ครับ หลายท่านนะครับที่เล่นพระใหม่นะน่าจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของป้อมสกลนครเป็นอย่างดีนะครับ ผู้สร้างพระท่านนี้นะครับมี FC เป็นจำนวนมากนะพระที่เขาสร้างมานั้น มีผู้คนเล่นหาเป็นจำนวนมาก และราคาขยับขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากตัวเขาเองนั้น มีการการันตีพระทุกรุ่นค้ำราคาให้ทุกรุ่น อย่างเช่น รุ่นนี้นะนี่คือเหรียญเจริญพรบน 7 รอบ รุ่นแรกหลวงพ่อนงค์ อภิชาโต วัดบางน้ำชน ป้อมสกลนครค้ำราคาให้หลังพระออกที่ลังละ 100,000 บาทนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำค้ำราคาให้ที่องค์ละ 10,000 บาทนะครับ เนื้อเงินลงยาค้ำราคาให้ที่องค์ละ 5,000 บาทนะครับ เมื่อคืนนี้นะผมได้ลงคลิปนะเปิดสั่งจองไปเป็นวันแรกนะก็มีหลายท่านติดต่อสั่งจองเข้ามากันมากมายนะจนตอนนี้ยอดจองนะครับคร่าวๆ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 50 ลุ้นโดยประมาณนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับที่ลุ้นละ 450 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,300 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับ คุณป้อมสกลนครนะฮะเขาการันตีว่านะครับ จะมีเนื้อเงินนะในลัง 3 เหรียญนะครับ และจะมีเนื้อนวโลหะในลัง 2 เหรียญนะครับ และยังได้ลุ้นนะครับหน้ากากทองคำแท้ 96.5% นะครับ และยังได้ลุ้นนะฮะห่วงเชื่อมทองคำแท้อีกด้วยนะครับ พระจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับนะพิธีใหญ่สุดเข้มขลัง ณ อุโบสถวัดบางน้ำชน ในวันพุธที่ 5 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2562 นะครับ อีกแค่ 2 วันนะก็จะมีพิธีปลุกเสกนะครับ สำหรับจำนวนการจัดสร้างนะครับ รายการลุ้นลังธรรมดานะที่ผมได้มานี้นะสร้างที่ 80 ลัง หรือเท่ากับ 8,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ อนาคตนะผมว่าคงได้พลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนนะเนื่องจากเป็นพระพิมพ์นิยมนะนี่คือเจริญพรบนนะและจัดสร้างในวาระอายุวัฒนะครบ 7 รอบนะครับ ทั้งยังจัดสร้างโดยนักสร้างวัตถุมงคลชื่อดังป้อมสกลนครนะครับ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อไว้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ